โพสต์ขายที่ดีนะครับผมเนาะเป็นยังไงคลิปนี้รู้กันนะครับผมเนาะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมเนาะก่อนที่ทุกท่านจะยิง ad เนาะทุกท่านจะต้องทำโพสต์นะผมเนาะเรียกว่าโพสต์ขายนะหรือบางทีนะอาจจะเรียกว่าตัวเปิดตัวเปิดหมายความว่าอะไรทุกท่านครับเนาะให้ข้อมูลลูกค้านะว่าลูกค้าเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรจากการซื้อประกันตัวนี้แล้วก็ประโยชน์อ่าเอ่อมันจะเขาเรียกว่าอะไรครับมันจะคุ้มค่ายังไงเนาะแล้วก็ตอบคำถามนะครับของลูกค้าต่างๆนะมันก็คือเป็นตัวที่ให้ข้อมูลได้ครบที่สุดทุกท่านครับอันนี้ก็อาจจะเอาตัวอย่างของประกันนะครับโรคร้ายแรงมานะทุกท่านแต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวที่อาร์ตเนี่ยไว้ยิงเจาะจังหวัดเนาะยิงเจาะจังหวัดอาจจะยิงไว้เจาะที่ขอนแก่นนะครับทุกท่านครับจะสังเกตนะครับทุกท่านครับผมเนาะสามบรรทัดแรกเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะตั้งใจเขียนมากๆทุกท่านครับผมเนาะเราจะโฟกัสไปที่อะไรครับผมเนาะไปที่หัวหน้าครอบครัวเลยหัวหน้าครอบครัวเลยนะครับผมเนาะเนี่ยเราก็จะโฟกัสไปเลยขายดีอันดับหนึ่งเบี้ยถูกนะครับผมสำหรับหัวหน้าครอบครัวเนาะปกป้องครอบครัวที่คุณรักด้วยประกันโรคร้ายแรงจาก fwd คือสามบรรทัดแรกเนี่ยเราจะคุยกับอะไรครับคุยกับกลุ่มเป้าหมายของเราเท่านั้นนะครับผมแล้วก็คอนเทนต์ต่อมาทุกท่านครับเราจะต้องนะครับเขียนว่าเขาจะได้อะไรบ้างทุกท่านครับความคุ้มเนาะได้อะไรบ้างแล้วมีรายละเอียด detail ยังไงทุกท่านต้องใส่ให้หมดนะครับผมแล้วก็มีการใส่ค่าเบี้ยไปด้วยอันนี้สำคัญมากๆทุกท่านอย่าพลาดไม่ใส่ค่าเบี้ยนะเพราะว่า คอนเทนต์เนี่ยมันจะกรองลูกค้าถ้าทุกท่านไม่ใส่ค่าเบี้ยลูกค้าก็ถามมาว่าเท่าไหร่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 ทุกท่านครับแล้ววันๆทุกท่านจะไม่ได้ตอบอย่างอื่นเลยนอกจากเท่าไหร่ตอบแต่ค่าเบี้ยนะทำให้เป็นไงครับทุกท่านมันกินพลังทุกท่านมากๆนะเพราะฉะนั้นทุกท่านใส่ค่าเบี้ยไปนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้แนะนำอีกทีนึงก็คือทุกท่าน ใส่อายุที่มันค่อนข้างที่จะหลากหลายเนาะสามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบอย่างนี้ก็ได้ทุกท่านใส่ไปนะแต่อันนี้อาจจะโฟกัสกลุ่มเป้าหมายของอาร์ตก็คือ สามสิบถึงสี่สิบห้า ถึงห้าสิบเท่านั้นทุกท่านจะไม่ไม่ไม่กว้างเนาะแล้วก็ใส่รายละเอียดของการผ่อนไปด้วยนะไม่ต้องผูกบัตรเครดิตก็ได้นะรายสามเดือนรายหกเดือนรายปีนะไม่ต้องผูกบัญชีก็ได้นะทุกท่านครับแล้วก็มีประโยคปิดกินใจนิดหนึ่งทุกท่านต้องมีประโยคปิดกินใจด้วยนะเพื่ออะไรครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกตระหนักแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยจึกอะทุกท่านครับจึกเออว่ะเฮ้ยต้องรีบซื้อนะอย่างเงี้ยทุกท่านต้องมีประโยคพวกนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของเบอร์โทรนะครับผมแล้วก็อ่า Line Official เนาะนะครับทุกท่านครับอาจจะไม่ได้ใส่ลิงก์ลงไปทุกท่านครับผมแล้วก็เพื่ออะไรล่ะจริงๆลองใส่ดูก็ได้นะแล้วก็มันนำส่งดีไหมแต่อาจจะให้ลูกค้า add มานะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะต้องการให้ลูกค้าเนี่ยคลิกอะไรครับส่งข้อความมาหาอะไรเนาะเออมาหาละมาหาเราเราก็เลยใส่ข้อความตรงนี้ไปทุกท่านครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดนะทุกท่านครับผมเนาะหรือว่าตัวขายนะครับเป็นอะไรที่ทุกท่านจะต้องใช้เวลามันนิดนึงนะเขียนให้ยาวเข้าไว้นิดนึงทุกท่านอย่าเขียนสั้นเขียนสั้นทุกท่านจะตอบเหนื่อยนะแต่ถ้าเขียนยาวเนี่ยคนที่อ่านนะผมนะเขาเข้าใจเขาสนใจจริงๆเนี่ยเขาก็จะอะไรครับทักมาหาทุกท่านนะโดยกดปุ่มอะไรครับส่งข้อความตรงนี้นะทุกครั้งที่โพสต์อย่าลืมติดปุ่มส่งข้อความไปด้วยนะครับผมเนาะอันนี้โพสต์ขายนะผมเนาะเดี๋ยวอาจจะพาทุกท่านไปยิง ad กันนะซึ่งจะเป็นคลิปต่อไปเลยนะทุกท่านครับผมเนาะเตรียมโพสต์แล้วก็ยิง ad เลยนะทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับ อยากได้วิชาการขายออนไลน์ไหมครับที่สามารถที่จะสร้างยอดขายได้หลายๆล้านและมีรายได้ปีละเป็นล้านนะมาร่วมทีมกับอาร์นะผมอาจจะบอกทุกท่านหมดเปลือกเลยมีการบ้านให้ทำนะผมมาสอนทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะผมถ้าใครอยู่จังหวัดใกล้ๆก็มีโอกาสที่จะได้เจอตัวกันเป็นๆนะหรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดเรารวมกลุ่มกันนะครับผมแล้วก็อาจจะบินไปสอนทุกๆท่านนะครับผมอยากได้วิชานี้นะครับผมมาร่วมทีมกับอาร์นะผมอาจจะปล่อยหมดเลยไม่มีกักนะแล้วท่านเอาวิชานี้ไปหารายได้เป็นล้านๆกันนะครับผมสนใจร่วมทีมนะครับผมนะกดส่งข้อความหาอาร์ได้เลยหรือทักหาอาร์ได้เลยนะครับผมเนาะอาร์รอทุกท่านอยู่นะครับผมเนาะกดทักข้อความหาอาร์ได้เลยครับผม